โพสต์เดียวจบไม่ต้องลือแล้ว ก็อตตอบเองกับริชชี่สรุปเลิกไม่เลิก ก่อนหน้านี้ถูกจับตาในเรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับคู่ของก็อตอิทธิพันธ์กับริชชี่อรเณศลือเป็นคู่รักเลิกเงียบ เพราะหลายคนจับสังเกตว่า รูปคู่ในอินสตาแกรมที่เคยลงให้ FC ได้ฟิน ก็ห่างหายไปนาน แถมช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ต่างคนก็ต่างแยกกันเที่ยว ยิ่งทำให้ถูกจับตาหนักมากยิ่งขึ้นว่า ตกลงคู่นี้ยังรักหรือเลิกรากันไปแล้ว ล่าสุด 26 เมษายน 2566 ก็อตนั้นก็ได้สยบข่าวลือเลิกรากับริชชี่ ด้วยการโพสต์รูปคู่ ลงใน IG Story ซะเลย เรียกได้ว่าสยบข่าวลือรักร้าว ท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับที่เข้าไปกดไลค์และส่งหัวใจกันให้รัวๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ